วากิวซูชิ วากิวสิงโต เกาเหลาสิงโต และสำคัญที่สุดเรามี oyster น้ำเย็นทะเลญี่ปุ่นมาแถมให้ท่านแบบเติมไม่อั้น โปรโมชั่นนี้ถึงสิ้นเดือนนะครับ บุฟเฟ่ห้าเก้าเก้าเน็ตหกร้อยสี่สิบเอ็ดบาท โอ้ยโคตรถูกโคตรโคตรอ่ะ ผมบอกว่าถูกโคตรเลย ถ้าใครเป็นแฟนพันธุ์แท้ สายแซลมอนจริงๆ ของญี่ปุ่นดีๆจริงๆ ต้องไปที่อารุอิ มีเวลาไปครับ มาร่วมฉลองให้ความสุขกับตัวเองรางวัลสำหรับบุฟเฟ่ของเรา ผมถือว่าโคตรคุ้ม โคตรดี โคตรกับเสียเวลาเดินทางมาทัน อารุอิซูชิ ถือว่าเป็นโปรโมชั่นที่สุดๆ แล้วตอนนี้บอกเลยว่าต้องอารุอิซูชิ จ่ายจบครบทุกอย่างไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่ม หกร้อยสี่สิบเอ็ด บาท พร้อมของแถมอีกมากมาย ย้ำ oyster ญี่ปุ่น วากิวออสเตรเลีย โคตรโคตรสุดๆ เจอกันครับผม